ทหารคือครอบครัว ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 เยี่ยมบ้านทหารใหม่ เติมเต็มกำลังใจถึงครอบครัว พันโท ณรงค์พล ลี้ไพบูลย์ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 พร้อมคณะนายทหาร ได้เข้าเยี่ยมบ้านของพลทหารอนุภาพ แก่นท้าว ทหารใหม่ผลัดที่ 2/68
อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 39 หมู่ 15 บ้านเกสร ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งเป็นครอบครัวของทหารใหม่ที่มีรายได้น้อย การเยี่ยมเยือนครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ที่มุ่งช่วยเหลือและดูแลครอบครัวทหารใหม่ เพื่อคลายความกังวล และเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับน้องทหารใหม่ในระหว่างการฝึก พร้อมทั้งสนับสนุนให้ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ได้พูดคุยกับครอบครัว อธิบายขั้นตอนการฝึก ความเป็นอยู่ภายในหน่วย ตลอดจนมาตรการดูแลทหารใหม่อย่างใกล้ชิด พร้อมย้ำว่า น้องๆ ทหารใหม่ทุกคนคือครอบครัวของเรา หน่วยจะดูแลกำลังพลทหารใหม่อย่างดีที่สุด เพื่อให้ครอบครัวมั่นใจว่าบุตรหลานของท่านปลอดภัยและเติบโตในเส้นทางของลูกผู้ชายที่รับใช้ชาติ การลงพื้นที่เยี่ยมบ้านครั้งนี้ ถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของหน่วย ในการแสดงออกถึงความเอาใจใส่ ไม่เพียงแต่ต่อตัวทหารใหม่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงครอบครัวด้วย กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 พร้อมดูแลทหารเหมือนลูก ดูแลครอบครัวเหมือนญาติ อันเป็นหลักสำคัญในการสร้างความไว้วางใจและความอบอุ่นใจให้กับประชาชน